เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่เก้า เรื่องพระอุบาลีเถระเอตทัคคะในทางผู้ทรงพระวินัย พระอุบาลีเกิดในตระกูลช่างกัลบกในกรุงกบิลพัสเมื่อเจริญเติบโตขึ้นได้รับแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นช่างกัลบกหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าช่างภูษามาลา มีหน้าที่ตัดแต่งพระเกศาประจำราชสกุลสากยะ ซึ่งมีเจ้าชายภัททิยะเจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายภัคคุเจ้าชายกิมพิละ และเจ้าชายอานนท์เป็นต้น ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดีเสมอต้นเสมอปลายต่อเจ้าชายทุกๆพระองค์จนเป็นที่ไว้วางพระหฤทัย ในสมัยที่พระพุทธองค์เสด็จมาโปรดพระประยุรญาติที่พระนครกบิลพัสแล้วเสด็จไปประทับที่อนุปิยอัมพวัน ซึ่งเป็นแว่นแคว้นของมลกษัตริย์เจ้าชายสากยะทั้งห้าพระองค์ที่กล่าวนามข้างต้นได้ตัดสินพระทัยออกบวชเป็นพุทธสาวกและอุบาลีช่างกัลบกก็ขอบวชติดตามด้วย นอกจากนี้ยังมีเจ้าชายเทวทัตแห่งโกลิยวงศ์ร่วมเสด็จออกบวชด้วยรวมเป็นเจ็ดพระองค์ด้วยกัน พระอุบาลีเมื่อบวชแล้วได้ศึกษาพระกรรมฐานจากสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากนั้นท่านมีความประสงค์จะไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่าเพื่อหาความสงบตามลำพังแต่เมื่อกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระองค์ไม่ทรงอนุญาตได้มีรับสั่งแก่เธอว่า อุบาลี ถ้าเธอไปอยู่ในป่าบำเพ็ญสมณธรรม ก็จะสำเร็จเพียงวิปัสสนาธุระแต่ถ้าเธออยู่ในสำนักของตถาคต ก็จะสำเร็จธุระทั้งสองคือทั้งวิปัสสนาธุระและคันธธุระคือการเรียนพระคัมภีร์ต่างๆท่านพระอุบาลีปฏิบัติตามพระพุทธดำรัสที่ตรัสแนะนำ ได้ศึกษาพระพุทธพจน์ไปพร้อมกับเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหัตผลในพรรษานั้น หลังจากนั้นท่านก็เป็นกำลังสำคัญอยู่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพราะความที่ท่านอยู่ใกล้ชิดพระบรมศาสดาโดยตลอด ท่านจึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในด้านพระวินัย ท่านช่วยอบรมสั่งสอนถ่ายทอดความรู้ด้านพระวินัยให้แก่ศิษย์สัทธิวิหาริกของท่านเป็นจำนวนมาก ถ้ามีอธิกรณ์เกิดขึ้นแก่ภิกษุสงฆ์หรือเกี่ยวกับพระวินัยแล้ว พระพุทธองค์จะทรงมอบให้ท่านเป็นผู้วินิจฉัย สมัยหนึ่ง ลูกสาวเศรษฐีในกรุงราชคฤห์หลังจากแต่งงานแล้วเข้ามาบวชโดยไม่ทราบว่าตนเองตั้งครรภ์ เมื่อบวชได้ไม่นานนักครรภ์ก็โตขึ้นมาเป็นที่รังเกียจสงสัยของพุทธบริษัททั้งหลาย พระพุทธองค์แม้จะทรงทราบความจริงอยู่แล้วแต่เพื่อให้ความจริงปรากฏชัด แก่พุทธบริษัททั้งปวงจึงรับสั่งให้พระอุบาลีเถระได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาร่วมกันพิสูจน์โดยมีพระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นประธาน มีนางวิสาขาและอนาถบิณฑิกะเป็นต้นร่วมกันพิจารณาเมื่อคณะผู้พิจารณาได้ตรวจดูมือเท้าและลักษณะของครรภ์แล้วนับวันเดือนสอบประวัติย้อนหลังโดยละเอียดแล้วก็ทราบชัดเจนว่านางตั้งครรภ์มาตั้งแต่ก่อนบวช พระอุบาลีเถระจึงได้ประกาศตัดสินในท่ามกลางพุทธบริษัททั้งสี่ว่า ภิกษุณีรูปนี้ยังมีศีลบริสุทธิ์อยู่แล้วกราบทูลเนื้อความให้พระบรมศาสดาทรงทราบพระพุทธองค์ได้ตรัสอนุโมทนาสาธุการแก่พระเถระว่า ชำระความได้ถูกต้องยุติธรรม ผลงานที่ท่านได้เป็นกำลังสำคัญทำให้พระพุทธศาสนายืนยาวสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ หลังจากที่พระบรมศาสดาเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะเถระได้คัดเลือกพระอรหันตสาวกจำนวนห้าร้อยรูปร่วมกันทำปฐมสังคายนา โดยมติของที่ประชุมสงฆ์ได้มอบให้ท่านรับหน้าที่วิสัชนาพระวินัยโดยรวบรวมพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ในที่ต่างๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนำมาจัดรวบรวมเป็นหมวดหมู่จนเป็นพระวินัยปิฎกที่เป็นหลักฐานให้ศึกษากันในปัจจุบันนี้ อันหนึ่งในการทำสังคายนาครั้งที่สามโดยการนำของพระโมคคัลลีบุตติสเถระก็ถือว่าท่านสืบเชื้อสายการศึกษาพระวินัยมาจากศิษย์ของพระอุบาลีเถระเช่นกัน ด้วยความที่ท่านพระอุบาลีเถระเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านพระวินัยนี้ จึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ทรงพระวินัย ท่านพระอุบาลีเถระดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน